โอเค บอกรักอาชีหน่อยครับ จะมา บอกรักหนูเหรอเฮ้ยเดี๋ยวหนูเขิน
การแสดงที่รัก
หนูเขินนะ
ต้องโดนส้นตีนไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้คือไม่ใช่ตัวตนเขาเลยที่รักก็รู้อยู่ปกติเขาสวดมนต์ก่อนนอนไหม
หาเพลงก่อน
พอแหละ ไหนนะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ user โอเคเดี๋ยวขอ ย้ายมุมกล้องก่อนนะคะ
ที่เด็กเวรไอ้สัตว์
เออไว้น้องเออไว้เออไว้เอาอยู่
มึงโดนยิงคนเดียวพี่กูไม่โดนยิงเลยสักนัด
เจ็บป่ะน้อง
เฮียมากลกเลยนะไอ้สัตว์
เลิกลักเลิกลัก
ไม่ค่อยลกเลยนะ ไอเด็กเวร
พี่ก๊อฟพี่ได้ลาอะไรไหมอ่ะ
ไม่พี่ไดเขาฝนตกรถติดกำลังกลับบ้านอยู่
อ๋อโอเคครับ
เออ
ปุ่ม เดี๋ยวพี่ต้องปั๊มแล้วอ่ะ
พี่เบิร์ดขับรถไวๆหน่อยดิ
เดี๋ยวแม่พี่ขอปั๊มก่อนไม่ไหววะ
ชะตาฟ้าลิขิตขีด
พี่พีน้อยวันนี้นะคะ
พี่แวนเดดได้ผมปะ
กลับมาเจอ
ไอ้แบงค์
ครับผมว่าไง
ถ้ามี hypercar ลงในเซิร์ฟ คันละ20 ถึง 27 ล้านมึงซื้อปะ
hypercar คือรถแบบไหนวะ
ก็แบบ
แม่20 ล้าน
แต่ผมว่าไม่มีคนซื้อเว้ยพี่
แม่ตังร้านพี่แบงค์มันยังไม่เคยแตะเลย
ไม่แบบ limited ไง limited
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
มึงว่าจะไม่กูถามว่ามึงว่ามึงจะมีคนในเซิร์ฟซื้อไหม
เขาจำได้ไหม
ผมว่าไม่มี
แต่คือตั้งไว้นะแบบว่าเบื่อแบบ
อันนี้เราเปิดเซิร์ฟมากี่เดือนนะพี่
เล่นมาก speed drift
ก็ไม่รู้ดิตั้งแต่กรกฎาคม
แต่นี่เพิ่งคนมีตังค์แตะร้านกันแตะร้านเพิ่งเดือนแรกๆนะ ถูกปะล่ะ
อ้าวเผื่อแบบคนป่า
แต่มันต้องอินเกมจากกันเลยนะถึงจะมี20 ล้านได้อะ
N N N
พี่เบิร์ดผมลงมาปั๊ม
พี่แบงค์ติดใจเลยคนนี้เนี่ย
จ๋า บ้าพี่กดเข้ามาดู พี่เห็นเขาไอ้นี่อยู่ไง
พี่แบงค์เลิกบ้าเวลาแล้วกดติดตามเขาไว้อะ
อยากให้มึงนึกถึงหน้าลูกเมียมึงบ้าง
เออ พี่ก๊อฟก็ไม่น่าพูดขนาดนั้นพี่ก๊อฟโอ้โห
เร็ว
ผมก็แค่คนโสดคนหนึ่งเพื่อน
ที่มีลูกหนึ่งคนเหรอ
ก็นั่นแหละก็อยากจะบอกว่าเวลาทำอะไรเล่นถึงหน้าลูกหน้าเมียบ้าง
พี่ก็ลองมองไปข้างล่างขวาก็ได้ตรงปลายเท้าอ่ะ
มึงไปโหลด Phasmophobia มาไปไม่ไหวแล้ววะ
โหลดอะไรนะ
ไอเกมผีอ่ะ คนอุดผีอ่ะ
ทำไมวะสนุกเหรอ
พี่ให้ไปล่าท้าผี
ใช่เหรอมันเหรอ
เฮ้ยพี่รถหน้าเราได้ยินป่ะ
พี่ก๊อฟ
มันเป็นเกมล่าท้าผี
ไม่พี่ให้คนพี่แบงค์เล่นให้คนอย่างพี่แบงค์เล่นเกมผีได้นะ
อ้าวไปแขกรับเชิญไงทำไมอ่ะเดี๋ยวกูไปทีมงานให้มากูไป ล่องมาแล้ว
ได้
กูจำตอนพี่แบงค์เล่น Home Sweet Home ได้เลยกูเป็นเจ้าของเกมอยากปาโทรศัพท์ใส่พี่ไผ่
มันเหรอมันสัตว์เลยไอ้เกมนี่มันสัตว์เหรอ
มันคือคนอดผีแหละมีแบบมีเครื่องวัดอุณหภูมิทุกอย่าง
โดนใครยิงแล้วมีคุณสอง
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไป
น่าสนใจน่าสนใจได้อยู่ได้อยู่
พี่เฟิร์นไม่เอาผมเลย
อันยอง
มึงก็หยิบมอเตอร์ไซค์มาสิ
แล้วเรื่องหมอยังไง
ผมอยากขับรถ
น่าจะแยก2โรงพยาบาลครับ
อ๋อมันไม่ยอมตายกันนะ
อันยอง
ตาย
หายดีไม่ได้เนี่ย
ไอ้กูมึงเปิดไอ้นี่ไลฟ์ไอ้นี่เนี่ยพี่ไปนั่งดูได้ปะ
อะไรนะพี่
ไลฟ์แบบมือถือมึงไลฟ์มือถือแล้วขอไปนั่งดูได้
ถ้าช็อตเมื่อกี้มึงเคไม้นะพี่เลย
พี่จะเหรอพี่จะดูเหรอ
เออ
เจอไอ้กู
เองไลฟ์ในมือถือได้พี่ขอดูได้
ข้างหน้ามึงมีซ้ายมีซ้ายใกล้ๆซ้ายใกล้มีซ้ายใกล้มีกูซ้ายใกล้มี
เองโชว์แก้มก้นหน่อยได้ปะขอดู
ไม่โดนอยู่
ได้ปะ
เฮ้ยพี่แก๊ง
นี่ไงมึงไปรักมันมากถ้ามึงเอาซ้ายใกล้ก่อนนะมึงไม่น็อกแล้วเนี่ย
อืมใช่ไง
ไปรักไอ้เฟิร์ส
เฮ้ยทำไมคนไลฟ์มันน้อยจังวะ
ต้องแตะด้วยต้องแตะด้วยพี่เฟิร์ส
แต่ยังไม่ถึงเวลาแน่เลยวะ
เฟิร์ส
ไอ้เฟิร์สแตะทันเฟิร์ส
ไม่เอาคุณ
เออคนน้อยว่ะ
พี่เฟิร์สแม่ไม่เอาพี่เฟิร์สไม่เอาจริงเหรอเนี่ย
ไอ้กูมันแตะไม่ได้
ไอ้เหี้ยตัวเลือกน้อยว่ะ
มันมีคนที่ผมติดตามโคตร
มันแตะไม่ได้ตรงไหนพี่ขับรถมาแตะผมรอดด้วย
มึงดู
แต่เขาไม่ stream
ดูมันดิพี่ก๊อฟดูมันดิพี่ก๊อฟดูดิ
ไม่เขาไม่อยู่อ่ะเขายังไม่อยู่อ่ะ
ใช่อันเนี้ยพี่เอาลิงก์ย้อนหลังไปดูดิโคตรน่ารักเลยคนนี้ผมว่าน่ารักสุดละในบรรดาคนไลฟ์
หนูไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่
โอ้พูดขนาดนี้
ก็เรียกไปก่อนว่าพี่
คนนี้คือใคร
แบบผมว่าแบบทีเด็ดเลยคนเนี้ย
พี่ EDWIN สวัสดีนะคะพี่วีสวัสดี
เขาชื่ออลิส
ใช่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 
น่ารักชิบหาย
เขาชื่อน้ำทิพย์นะคะทุกคนเผื่อยังไม่รู้
ผมเคยพี่ไปกดให้อยู่คนเนี้ย
ใช่เหรอพี่แบงค์เข้าไปส่องมาแล้วเหรอ
ชื่ออะไรครับ
แบบเป็นเกมเมอร์หรือเปล่า
ก็อยู่มาเป็นปีแล้วคนเนี้ย
ไม่เคยดูพี่ไม่เคยเห็นหน้าเลยคนนี้ใครวะเนี่ย
อลิสไง
อลิสปิ้ว
พี่บอลสวัสดีนะคะพี่โก้ไปต่างหน้า
อลิปิ้วปิ้ว
ดีครับ
คือใครอะอลิปิ้วปิ้วมึงเนี่ย
ก็เขาชื่ออลิปิ้วปิ้วอะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
น่ารักชิบหาย
ชื่อน้ำทิพย์ครับชื่อน้ำทิพย์ครับ เป็นสตรีมเมอร์หรือเปล่าคะพี่ซินสวัสดีค่ะพี่วอนสวัสดี
ทำไมในแบบว่าไลฟ์สไตล์มีแต่ผู้หญิงวะพี่ไม่มีผู้ชายบ้างวะ
สวัสดีนะคะพี่แฟรงค์สวัสดีค่ะพี่เอดีสวัสดีค่ะพี่ออมสินสวัสดี
เออเราน่าทำเราน่าทำกันบ้างนะ
แม่ไปไงวะเนี่ย
ขอบคุณที่กดติดตามหนูนะ
พี่แบงค์เราพี่เราทำอะไรสไตล์
นึกถึงสมัยก่อนพี่แบบทำไปนั่นอะทอกทอกเหรอ
ไม่ใช่ครับคืออะไรเจ้าอาสวัสดีนะ
ไม่ไลฟ์สไตล์ต้องมีแต่ผู้หญิงนะ
นี่ถ้าแบบเมื่อกี้มึงชูไปกลุ่มรอบสอง
ไม่ใช่สตรีมเมอร์หรอ
ถูก
ไม่ใช่
ยังจะพูดอีกเหรอ
หรือว่า
ใช่แต่คนต้องถามว่าชุบได้
ถูก
เรา
ต้องขอโทษ
เราเชื่อ
ผมเชื่อแล้วว่าพี่แบกจริง
อ๋อชื่อ
ไม่เอาเพื่อนเลย
คุมเบาคุมเบาหน่อย
พี่ชวรัตน์สวัสดีนะคะ
ครับได้ครับ
ทุกคนนะคะทำนะคะ EDWIN พี่แบงค์เมย์ไม่อยู่หรอวันนี้
บ้านหวานเล่นจบไปแล้ว
พี่สาวน้อยสวัสดีค่ะพี่ไทเกอร์สวัสดีค่ะภาษาเด็กแว้นเก่าก็มี
คนดูอย่าเข้ามาพิมพ์
เชอร์ตั้ม
ปาก
ไหนเรียกเชอร์ตั้มหวานหวานหน่อยครับหนูเครียดอ่ะผมตั้ม
เฮ้ยข้างหน้าขวาใกล้เลยเฟิร์ส
มีครับมีทุกอย่างไม่มีอย่างเดียวอนาคต
อยู่ก่อนแล้วกัน
โอ้ยหนูเครียด
เฟี้ยวเฟี้ยว
หนูเครียดพี่ต่อสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ
เมื่อกี้กอดสามน่าจะสี่น่าจะร่วง
พี่ตั้มพี่ตั้ม
เรียกพี่ตั้ม
พี่ตั้มเพ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ได้ครับ
เมียตามครับพี่
โอ้ยเย็นแม่มีข้างบนด้วยเหรอ
ไปได้
เด็กแว้นนะ
เฮ้ย
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะพี่เล้ง
อย่า
ขอบคุณที่
ไอ้บ้า
เรียก
พี่ตั้มก็ได้ครับ
คมปะคมปะ
ว่า
ถ้าพี่คมผมเราจะมีมอเตอร์ไซค์ไปต่อ
พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษพี่พูดพี่ขอโทษ
พี่ตั้มอยู่ปออะไรครับ
ก็ไปแล้ว
โอเคโอเค
เมื่อกี้คมเมื่อกี้คม
โอเคโอเค
พลีไม่ชอบ
ขอบคุณค่ะ อย่าเรียกอะไรอ่ะอย่าเรียกพี่ว่าเด็กแว้นทำไมอ่ะ
2880
พี่นัทวุฒิสวัสดีค่ะอุ้ยเข้า
2841
ลองดูลองดูลองดูมีสูตรมีสูตรมีอยู่มีสูตรอยู่มีสูตรอยู่รีล็อบบี้อยู่เอาได้ไปดิ
อะไรกันเนี่ยโหคนเข้ามาเยอะ
ไม่ใช่ผมอยากได้ไอดี
ไอ้กูมันรีบดันแรงมาดี
เอารถไปหนึ่งคัน
ระดับกูโกเฉย
จะได้รู้ของ
โอ้ โหมึงต้องไม่ใช่ระดับกูมึงต้องดูด้วยมาเล่นกับใคร
ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะดีวายบุขอบคุณค่ะพี่ EDWIN ขอบคุณนะคะ มาแว้นหรอมาแว้นแว้นเนี่ยอย่างไม่ให้เรียกว่าแว้นเด็กแว้นได้ไงอ่ะเรียก
อะไรครับ
พี่แบงค์เลยครับเนี่ยครับว่าอ๋อเรียกพี่แบงค์ได้หรอ ไม่เป็นไรครับ ลูกเมียสบายดีไหมครับพี่แบงค์
ไอ้พวกเวนไอ้เฮียเข้ามาขัดกูหมดจบแล้วกูจบแล้ว กูจบแล้วพวกมึงเหนือขัดกูหมด
พี่ ปิติไม่เอา พี่ตั้มเมียเรียก <laughs> หอยอะ อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยงงมาก เรียกผมว่าเล้งคงโอเคเล้งคงสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะพี่นัทสวัสดีนะ เรียกปิติก็ได้ครับหมายถึงว่าเรียกพี่แบงค์เหรอ พี่ตั้มเมียมาแล้วสรุปชื่อตั้มหรือว่าชื่อแบงค์อะหนูงงเจ้าชายสวัสดีนะ
ไอ้พวกเด็กเฮียมึงนี่มันเวรจริงๆไอ้เวรเอ้ย
อ่านไม่ทันไหนไหนเรียกตั้มหวานหวานหน่อยค่ะ พี่ตั้มสวัสดีนะคะ
ขอ
สวัสดีนะคะ แบงค์หกหลักคืออะไรอ่ะ คืออะไรหกหลักเงินเดือน
ได้ไหม
เงินเปย์หรือเปล่า คนเข้ามาเยอะมากสวัสดีทุกคนนะคะ ขอหวานหวานคนนี้ได้ไหมคะ พี่ตั้มสวัสดีค่ะ
เอ้ย พี่ตั้มสวัสดีค่ะ
โอ้ยหนูเขินตัวเองอะนะ
นี่แน่
เล้งคงอ้อนๆเลยครับ พี่เห็นหนูเป็นใครวะเนี่ยพี่เห็นหนูเป็นใครวะ
ใจนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ10 mini heart ค่ะขอบคุณค่ะ
ใจนี้
สวัสดีทุกคนนะโหอ่านไม่ทันเลยอ่ะอะไรอ่ะอะไรปิติ
ให้
ตั้ม EDWIN ได้หมดเลยจริงเหรอเฟิร์นหวัดพี่เฟิร์นหวัดดีนะคะอุ้ยขอบคุณ
ไอ้พวกเวน
ป้อมนะ
อย่าเข้ามาขัดกูสิ
หัวใจพี่ให้หนูพี่แบบเลิกพิมพ์แบบเด็กแว้นก่อน หัวใจนี้พี่ให้หนูให้หนูอย่างเงี้ยอ๋อ พี่โม่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะโอ้โหคนเข้ามาเยอะรู้จักแบงค์ท้ายซอยปะคะ
ถ้าเรา
คืออะไรขับวินอยู่ท้ายซอยอะไรเงี้ยขอบคุณใบมะขามป้อมนะคะทุกคน
เด็กแว้น อีก
โอ้ยคนเข้ามาเยอะมากอะ
พลี ไป
พี่แบบพี่แบงค์
แล้วนะครับ
พี่แบงค์แว้นเข้ามาคนเข้ามาเยอะมากออนชื่อเล้งคงหน่อยครับ เล้งคือใครอ่ะ
และคือพ่อกูนี่แหละ
พลีเด็กแว้น อีก
ไอ้พวกเหี้ยนั่นก็ขยันพิมพ์
ครับ
ไอ้กระขี้สงสัย
หนูไม่เรียกแล้วก็ได้หนูไม่เรียกแล้วก็ได้ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี
แต่ก็ขี้สงสัยเหลือเกิน
ผมชื่อเล้งเฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอถามก่อนเล้งคือใครอ่ะ เรียกพี่เล้ง
พ่อ
คง
พลี
พี่เล้งคือใครอ่ะ
เองครับ
พี่รองสวัสดีนะคะ พี่ตั้มครับลูกพี่
ไม่ต้องย้ำบ่อย
เลยพิมพ์ <laughs> ไม่ได้เข้าใจสัก
ไม่
พ่อพี่เองครับ
ย้ำบ่อย ก็ได้
อ๋อพ่อพี่ตั้มชื่อพี่เล้ง
สะดุ้ง
ออนชื่อปิติหน่อย งงไปหมด
หมดแล้วครับ
ไม่ต้องย้ำบ่อย หนูขอโทษ
เขียวใส่ซะด้วยเวน เขียวใส่ด้วยไอ้เวน
สะดุ้งหมดแล้วครับ อ้าวพี่แบงค์ทำไมไม่อยู่กับลูกกับเมียล่ะ เอ้ยนอกเมือง
ไหน
อ๋อโอเคงั้นหนูจะไม่
จูฟ
เราอยู่ที่เขามาปั่นหนูอ่ะเขาบอกว่าให้เรียกชื่อพี่เล้งอ่ะ
ให้พลี
เรียกชื่อพ่อพี่อ่ะ
ตามด้วย
เฮ้ย
แม่งย้ำจัง
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ
เนี่ยถีบหน้าทะลุเข้าไปได้ถีบหน้าทะลุเข้าไปแล้วเนี่ย
แล้วสรุปพี่ชื่ออะไรพี่ชื่อแบงค์หรือว่าพี่ชื่อพี่ปิติ หรือว่าพี่ชื่อพี่ตั้ม แฟนพี่แบงค์ชื่อเจนท้ายซอยค่ะ
พลี
เราที่
ชื่อ
งานแต่งถึงไหนแล้วครับ
ตั้ม
ไหน
ครับ
ไหนจุ๊บจุ๊บให้พี่ตั้มหนูหน่อยครับ โอ้ย พี่เชอร์ตั้ม
เออ
พี่เป็นเด็กแว้นเหรอ
อุ๊ย อุ๊ย
อ๋อ
เรา
หนูเครียดเลยอ่ะ
พูด
หนูเครียดเลยอ่ะ
เรา พูด
อุ๊ย
ว่าพลี
หนูเครียดแล้วนะตอน
แว้น
เนี้ยหนูเครียดแล้วนะพี่ตั้มอ่ะพี่ตั้มที่หัวโล้นๆแหบๆอะครับพี่ตั้มภาษาไทยกดหนึ่ง
อีกแล้
เราพูดว่าพี่แว้นอีกแล้ว โอ้ยหนูขอโทษหนูขอโทษ อย่าลืมมางานแต่ง
ทำให้
เขาชื่อแบงค์ stream ใน Nimo นี่แหละ
หายงอนก่อน
ตั้ม
เฮ้ยแล้วพวกมึงจะไป spoil เขาทำไมล่ะไอ้ควายเอ้ย
ไปเปิดช่อง
ไม่ต้องไปบอกเขา
พี่ไปละอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไม่ต้องไปบอกเขาไม่ต้องไป
แกเดี๋ยวฉันโอเคโอเคพี่นัทโอเค
พูด
พี่พลอยสวัสดีนะคะ
ไม่ต้องไปพูดให้เขารู้ไอ้ควายเอ้ย
แฟนพี่แบงค์ชื่อเจนอ๋อชื่อเจนท้ายซอย เป็นครอบครัว อยู่กันเป็นครอบครัว สวัสดีครับนะข้อ
ผู้ชายไม่ดู ไหน
ลืม อ้าว ตายแล้ว ไอศครีมเหรอ
อันยองครับ
ของแบ็คพิงค์เหรอ ไอศครีม
อันยองคร
ใช่ไหมขอังแบ็คพิงค์ใช่ไหมวันหมดสัญญาเฮ้ย
บ
ได้เหรอ ได้เหรอ
อันยองครับเนโดอันยองครับเป็นไง
ได้นะได้นะจำไว้เลยนะที่หมดสัญญาแล้วนะ ถ้าเดี๋ยวฉีจะหมดสัญญาแล้วเดี๋ยวฉีตามไป
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะสัส
อันยองครับ อันยองครับพี่เอ็ดวินสวัสดีค่ะ
อ้าวจบเลย
อันยองฮาเซโย
เอ้ยเขาอาจจะรู้แค่ชื่อเขาไม่รู้เราเป็นใครหรอก
ปิติ สวัสดีค่ะพี่มอนสเตอร์ ปิติไหนอะ <laughs> วีเจไม่ได้ชื่อปิตินะ ปิติไหนอะ <laughs> วีเจไม่ได้ชื่อปิตินะคะสวัสดี
ชื่ออะไรครับ
user ทุกคนนะ อันยอง อะไรคะ ใครปวดห้องฉี ใครปวดห้องฉี
ชื่ออะไรครับ
ใครปวดห้องฉีหน้าแดงนะ
<laughs>
หน้าแดงแล้วนะโมโหหน้าแดงแล้วนะ
คนดูปาก
ชื่ออะไรครับ
พูดไม่ต้องพิมพ์สิ
ชื่อฉีครับ
อยู่เฉย
ชื่อฉีครับพี่ EDWIN พี่ EDWIN ชื่ออะไรคะ พี่แบงค์กิ๊ก10 คน
ผมตั้มครับ
รู้จักเอ็ดวินปะเออไม่ค่อยค่ะ
ผมตั้มครับ
<laughs> แต่
ไม่ต้องรู้จักเหรอครับ
ไม่ค่อยได้ดูสตรีมเมอร์แต่ฉีรู้ว่าเขาเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหม
<laughs> จบ
น่าจะเล่น GTA
พังไอ้เหี้ยพังหมดแล้วพังหมดแล้วพัง
อะไรนะคะ
พัง
ผมตั้มครับจริงเหรอคะสวัสดีค่ะพี่ตั้มเรียกโซเรียกเล้งคุงหน่อยครับเล้งคุง
โสดครับ เออ
เรียกเราได้อะไร
เออ
พี่ตั้มสวัสดีค่ะ
อย่าเรียกบ่อยเลยครับ
เฮ้ยพี่ตั้ม อะไรเรียกเอออะไรอะให้พี่อะไรนะ ปลดเด้งตึง
อย่าเรียกบ่อย
ปลดเด้งตึงไหน สวัสดี user ทุกคนนะคะ
เลยครับ
เข้ามาแล้วฝากกดติดตามวีเจหน่อยนะ เดี๋ยวพี่ตั้มปวดห้องฉี่หรอ ชื่อซันครับ สวัสดีพี่ซันครับสวัสดี user ทุกคนนะคะ
ไอ้คนดูหุบปาก ไอ้เวรเอ้ย
อย่าเรียกบ่อยเลยครับ <laughs> ทำไมทำไมอ่ะ
ฟัง
เรียกแล้วสะดุ้งเหรอ
ฟังแล้วดุ้งครับ
เรียกแล้วสะดุ้งเหรออาชีชอชิงสระอีค่ะ ชื่อฉีนะ พี่เอ็ดวินชื่อปิติครับอ๋อชื่อพี่ปิติเหรอ ฟังแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ดุ้ง ฟังแล้วดุ้งเหรอคะ
เชอตั้มเดียโด <laughs>
คนไหนดุ้งอ่ะ เอาสรุปชื่อปิติเหรอคะหรือว่าชื่อตั้มหรือว่าชื่อแบงค์ ไม่ใช่ครับชื่อตั้มอ้าว ไม่ได้ชื่อปิติ
แล้วเขาพยายามอ่านตามเลย <laughs> ไม่ได้ครับเชอตั้มเดียโด
งั้นไม่เรียกแล้วงั้นเรียกพี่เอ็ดวิน ดีไหมคะ อะไรนะชื่อ
เรียกตั้ม
เล้งคุง เล้งคุงไหนอะ
ไม่ถนัด
ต้าเมย์สวัสดีค่ะ
เรียก
เฮ้ยสีคือสีไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยโอ้โหชอบแบบนี้เนาะ
ที่รัก
อะไรวะอ่านฉันไม่ทัน
ก็ได้ครับ
ชื่อเล้งครับ สวัสดีครับสีอ่านชื่อไม่ทันเมียตามแล้วพี่ตั้ม
เฟียวเฟียวเฟียว
พี่ตั้มเดี๋ยว เรียกตั้มไม่ถนัดเรียกที่รักอะไรสิอะไรนะเรียกที่รักก็ได้ครับเอ้าแล้วหนูจะไม่โดนเมียพี่ตบเหรอ เห็นบอกมีลูกมีเมียแล้ว
พลีโสด
สีไม่อยากเป็นมือที่สาม
หน้าตาไม่ดี
เมียตาม เมียเผลอแล้วเจอกัน
แต่พลี
สีไม่อยากเป็นมือที่สามนะ
มีเวลาให้
สวัสดี user ทุกคนนะคะ เข้ามาฝากกดติดตามวีเจด้วยนะ
ครับ
อยากตั้งอะไร พี่สีคนหล่อครับอะไรอะงงไปหมดแล้ว ทำไมไม่อยู่กับฮาเฉินคะชื่อฉีนะไม่ได้ชื่อเฉินนะ
ไอ้เดี๋ยวถ้าใคร spoil เราจะแบนมันโอเคอะเราคุยก่อนเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครในช่องเราก็ตามโผล่ไป spoil เราจะแบนมันในช่องเราโอเคอะ ไปกด ไม่งั้นเราไม่ไปป่วนใครลำบากอะ
ฉีหน้าเหิน ฉีหน้าเหิน
โอเคอะไม่งั้นมันป่วนแล้วแบบเรานี่มันเอาไปต่อไม่ได้
ชื่อแบ่งป.2ฮะ
ไม่งั้นเราไปเราไม่ได้ไง
อันยองอันยองค่ะอย่าไป
ใคร spoil ดาบจำชื่อไว้ เราจะแบน
จีทำอะไรผิดหรือเปล่าคะผลทำไมเราจะพิมพ์มาทำไมเรา พิมพ์ทำไมพิมพ์มาทำไมเราเกิดอะไรขึ้นจีทำอะไรผิดหรือเปล่า จีทำอะไรผิดหรือเปล่าคะจีจะโดน Nimo ยุบช่องไหม
ไหน
ทุกคนเข้ามาดูอะไรกันคะฉีไม่ได้เป็นแบบของหายากนะ ฝากกดติดตามมินเจด้วยนะคะ
มีโปรเต้น299นะ
มีโปรเต้นเฮ้ย
โปร
เฉยเขามาปั่นเฉยๆอ๋อ
นี่กด
ปั่นเก่งปั่นเก่ง
อะไรครับ
มันระเบิดห้องฉีโอ้ยขอบคุณที่ติดตามนะคะตอนนี้ขอบคุณที่ติดตามครับโปรเต้นกี่กดอะไรนะเอ้ย จริงเหรอ กดมอไซค์ค่ะพี่แบ๊กขอบคุณหนึ่งจุดนะคะ โอ้ยขอโทษนะคะแล้วพี่เคยไหมเฮ้ย พี่เอ็นวินโหของง่ายเหมือนดีดนิ้วก็มา
ไม่มีบอก
นะคะโอเค
ไอ้ที่แบบพูดว่าอะไรวะ
นี่ว่าจะได้เต้นอ่ะ ขอบคุณพี่เอ็นวินค่ะถ้าแบบ
เมื่อวานมันพูดอะไรวะไม่อะไรนะพูดอะไรนะไอ้ที่โกยพูดอะอะไรนะ
ได้ไหมคะพี่เอ็นวิน
ขอใจ
บอกอีนี่มันโลภ
ขอใจแลกเบอร์
นะคะเดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อน
โทรได้ครับ
ไม่เคยคนมันเยอะเกินอะ
ไม่มีบอก
โอ้ my god
ไม่มีบอก ไม่พอเบิกครับ
ทุกคนอย่าคาดหวัง ทุกคนอย่าคาดหวังนะพี่ EDWIN อย่าคาดหวังนะ
กูเลยชอบจริงๆไอ้เหี้ยเอ้ยทางของแบงค์ชัด
ๆไม่มีใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูให้ดูเป็น teaser
ๆนี่
ดูเป็น teaser ๆเดี๋ยวไม่มีแรงเต้น
มันทางของแบงค์ชัดๆไอ้นี่มันทางของแบงค์ชัด
ๆใช่เพลงนี้ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ แป๊บนึงนะคะเปิดเพลงก่อนนะ โอเค บอกรักอาชีหน่อยครับ จะมา บอกรักหนูเหรอเฮ้ยเดี๋ยวหนูเขิน
ๆการแสดงที่รัก
หนูเขินนะ
ต้องโดนส้นตีนไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้คือไม่ใช่ตัวตนเขาเลยที่รักก็รู้อยู่ปกติเขาสวดมนต์ก่อนนอนไหม
หาเพลงก่อน
พอแหละ ไหนนะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ user โอเค เดี๋ยวขอย้ายมุมกล้องก่อนนะคะ user ระวังเมาหัวนะ โอเค ตายแล้วคนเยอะมากเลยอ่ะ แล้วด้วยสีเต้นผิดอ่ะ สีจะเต้นผิดไหมเนี่ย โอเค โอเค มา
เต้นผิด
มันจะสั้นหน่อยนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรครับ
เพราะมันเป็นเพลง TikTok ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับมอไซค์นะคะ
เยโดเชี่ยเขาเป็นนักเต้นปะวะ เชี่ยกูคิดว่า Step Up
ต่อไปเพลงที่สองค่ะ
นี่ Step Up ปะเนี่ย
ต่อไปเพลง
ไอ้ Step Up ปะวะเมื่อกี้ เราบอกเต้นไม่เก่ง มีกลัวเต้นผิดซะด้วย ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูคิดว่า Step Up ไอ้สัตว์จะขึ้นภูติการโลโลโหเมื่อกี้เต้นกูดูแล้วใช่เลยอะโอ้โห ไอสัตว์อย่างผิวเลย
ต่อไปเพลงที่
โอ้โห มาแล้ว original บ้านเรา เมาคีล่าสัตว์
นะรอเพลงมันรีก่อน
เพลงเนี้ยไม่เป็นเพลงที่ว่าไม่ว่าผมจะดูผู้หญิงช่องไหนนะเขาจะเต้นเพลงนี้กันหมด
สวัสดีทุกคนนะคะ
จริง
ไป
คือเพลงที่แบบว่าทุกที่เขาจะดูกันหมด
เอาเพลงไม่มา
เรื่องจริง
เอา
อื้อหืออื้อหือเมาคีโอ้โหใครก็เต้นเพลงนี้สุดยอดอื้อหือ
มันค่ะบัว
อื้อหือพอแล้วหนูอย่ายกขาสูง
ต่อไปเพลงที่สาม
อย่ายกขาสูงลูก
ไปเพลงที่สาม
เออเดี๋ยวไปทำพี่สีแตกซะเปล่าๆหนูอื้อหืออื้อหืออื้อหือนี่หนูหลุดมาจากที่ไหนเนี่ยอื้อหืออื้อหือ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ครบสามเพลงแล้ว
ชุดไหลไฟกระพริบ
โยโย่สวัสดีทุกคนนะคะ
เยอะ เพจกูบินแล้วไม่ได้ป่ะเนี่ย
ขอบคุณหัวใจด้วยนะ ขอบคุณนะคะ user เยอะมากเลยสีกลัวนะเนี่ย
ไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
พี่ตั้มยังอยู่ไหมเนี่ยพี่ตั้มมาปล่อยระเบิดห้องฉี่ทำไมสวัสดีค่ะ
เพจกูไปแล้วมั้งเนี่ยป่ะเนี่ย
นะคะ
เฟซบุ๊กกูบินแล้วมั้ง
ก่อนนะคะ
ป่านนี้เฟซบุ๊กกูบินยังวะเนี่ย
แวะมาใหม่นะพี่ EDWIN โชคดีค่ะ
อ๋อ
รอบหน้าแวะมาเปิดป้ายด้วย
ได้เลยเปิดป้ายจ้าเดี๋ยวมาเปิดป้ายกันยาวๆเลยจ้าบินยังวะเนี่ยไอ้เฮียเฟซบุ๊กกูไปยังวะหายไปแล้วมั้งเนี่ยไอ้เฮียเฟซบุ๊กกูหายไปแล้วมั้งเนี่ยไปยังวะเนี่ยบินยังวะคนดูเฟซบุ๊กผมบินยังวะ โอ้ยยังอยู่ดีวายเฮ้ยคิดว่าเรียบร้อยซะแล้ว คิดว่าเปิดกลับมา Facebook กูหายซะแล้ว แหนมเลยงานนี้ แต่ Facebook บินอะแหนมเลยงานนี้ แหมดูกันมันเลยนะปัญหาคือคนดูทาง Facebook มึงดูกันมันเลยนะ มึงดูฟรีกันมันเลยนะ คนดูรบกวนคนดูทาง Facebook นะครับใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับก็ตามไปได้ตามไปดูได้ที่ Nimo TV นะครับเพราะว่าผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้อีกนานแค่ไหนเผื่อกันมันบินผมกลัวที่สุดผมกลัวอย่างเดียวเลยคือผมเล่นอันเนี้ยและเดี๋ยว Facebook ผมอะมันจะบินซึ่งถ้ามันบินเนี่ยเหงาเหงาแน่กูเหงาแน่แน่ Facebook บินเนี่ยกูเหงาแน่แน่ งั้นเป็นไปได้ก็อยากให้มาดูใน Nimo นะครับมาดูใน Nimo นะมาตามดูใน Nimo นะครับมาดูช่องทางหลักนะ แหมดูกันมาเลยนะไอคนดูทาง Facebook มึงดูกันมาเลยนะ นั่งหน้ากามไปเลยนะ มึงนั่งหน้ากามหน้าจอโทรศัพท์เลยนะพวกมึงเนี่ย ลายนักนะ มุกเหนื่อยมุกท้อ
ทำไมต้องเวอร์ชันนี้อะแก้ม
จัดโปรมาเลยอ๋อนี่คือรถคันหนึ่งเหรอ ห้าชิงช้าโดดน้ำขาชี้ฟ้า
ทุกที่แต่พี่แซนก็แงนเก่งเหมือนกันแล้วแหละ
ห้าชิงช้าเนี่ยไหนวะ
EDWIN สวัสดีครับ วันนี้ก่อนให้เต็มที่เลยไลฟ์พี่แซนก็แงน
ดีครับ
รูปด้วยไงวันนี้เปลี่ยนเป็นรูปอ๋อเปลี่ยนรูปด้วยไงวันนี้ หัวเจ้าทรายสวัสดีครับ
ห้าชิงช้าโดดน้ำขาชี้ฟ้า
ใครอะเธอรูปเธอเหรอ
เขาจะไปโดดที่ไหนให้กูดูวะ
พี่เกียรติพี่แซนโหเดินถือน้องเล่นโบมาจากวีเทเขินแย่เลยนะ
แพงวะไม่มีถูกๆเลยแบบว่าแบบราคาไม่แพงให้กูลองอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย เฮ้ยนี่
เนียมหมด
10เพชรตีหยิก10เพชร ตีหยิก10เพชรเหรอตีหยิกเหรอ
บอดลงละ
ไหนลองหน่อยดิ10เพชร
ED วินสวัสดีค่ะ
จบเลยเรียกกู ED วิน
พี่ไมค์เขา
หนักเลย ไกลเลย
เขาไม่ได้ฟันเหยิน
คนนี้มาไกลสุดที่เรียกกูเลย ED วิน
อุ้ยขอบคุณ10หัวใจค่ะ เอาตีหรือเอาหยิก พี่แบงค์
รู้ชื่อกูได้ว่าอ๋อไม่ใช่
เต้าเล้ง
พลีขอ
เต้าเล้งไหน
ดูตี
เราเป็นเต้าเล้งเหรอ
หน่อยครับ อย่าบูลลี่ดิพี่ไอสัตว์เขาบูลลี่ชื่อกู ชื่อเอ็ดวินเรียกกู ED วินความเท่กูหมดเลย ชื่อกูสัตว์ตั้งมาเท่
พี่ขอ ดูตีหน่อยครับ ตีตรงไหนดี
ตีหน้า เลยครับ
พี่อยากให้หนูเอาอะไรตีตรงไหนคะ
มีคมแฝกไหมครับ
พี่อะไรนะ พี่วินเหรอ ตีหน้าเลยครับ เจ็บ ตาเข้าหัว มีคมแฝกไหมครับ ล่าสุดดูจะให้เอาคมแฝกมา
กะเอาให้หน้าพังกันเลยเลยเชียว
พี่เสา อ้าวเหรอสวัสดีค่ะ
พี่แบงค์หวัดดีครับพี่แบงค์วงแคท พี่แคท
พี่แคท จะเล่นอยู่แล้ว
ใช่วะ เขาไม่ได้ทักเราใช่วะ
บ้านสวัสดีค่ะก็ซิลล่าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวทุกคนอยู่กับพี่โน้ตกับมาร์คก่อนเนาะ
หนูไปไหนอ่ะ
พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ
เขาดูคึกคักไปอ่ะเอาจริงอ่ะผมว่าเขาดูคึกคักไปว่ะ ไม่ชอบเลยดูคึกคักไปอ่ะ
ตีแล้ว
ว่าไง
ที่มึงได้แชมป์ใช่ไหมเกมสุดท้ายอ่ะมี
อะไรนะ
โดด
โดนอะไร
เล่นเนี่ย
อะตอม
เล่นอะตอม
เรียกใคร
เมืองไง
อะตอมประเทศไง
มาดิมา เล่นแล้วชวนคนในประเทศยังอ่ะ
มาแล้วนี่ผมคุยกับสปอนก่อน
โอเคจะไป
ให้ตั้งชื่อห้องว่าอะไรบายใครอ่ะ
บายก๊อตบายก๊อตบายก๊อต
รอบนี้ก๊อตเหรอรอบนี้ก๊อตซิล่า
โอเคแล้วซาลาปก
ได้
แป๊บนึงกำลังกลับแลนด์มา
ไอ้หนูมานี่เลย ไอ้หนูมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยฮะ เมื่อกี้มึงนอนกับกูเหรอ เอ็งคิดว่าข้า รักแมวมากเหรอ ขอโทษ ดีกันดีกัน ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษดีกันดีกันโอเคไหมดีกัน ขอโทษมาทำหน้าตาหน้าสงสาร ทำหน้าเมื่อกี้ให้คนดูดูเลยสิอ่ะ เนี่ยมันมองหน้าผมด้วยสายตาอย่างเงี้ย โอเคอยากเล่น ดีกันโอเคนะพวก ดีกัน เดี๋ยวซื้อขนมให้กินดีกันโอเค หมาพี่น่ารักปะหมาผมน่ารักปะ น่ารักมันขู่ด้วยเมื่อกี้ ยังไม่ปล่อยกูใช่ไหม เมื่อกี้ขวดมันเคยขวดแล้วทีนึง แต่ตอนแรกผมเป็นคนไม่เลี้ยงแมวนะคนดูจริงผมเป็นคนไม่เลี้ยงแมว แต่ผมเคยอยากเลี้ยงแต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ดูเลี้ยงยากนะใครมีวิธีแบบว่าทำให้แมวมันเล่นกับเราปะมีปะ ผมหาวิธีทำให้แมวมันเล่นกับผมอยู่ว่ะใครมีวิธีปะผมเปิดกล้องใหญ่ให้ดู เก้าอี้พี่จะโดนฝนเล็บแน่อันนี้แหละที่ผมกลัว มีวิธีที่แบบว่าให้ผมเล่นกับมันได้ไหมเนี่ยมันนั่งกับผมท่าเนี้ยผมจับมันอยู่ท่าเนี้ย มีไหม คือผมจะทำไงให้มันเล่นกับผมอะผมเล่นกับมันแล้วมันวิ่งหนี มันจะมาเล่นกับผมคือตอนผมอุ้มมาแล้วก็ผมนั่งท่าเนี้ยแล้วมันก็หลับ ดูดิ ดูสภาพมัน ที่พุงเหรอคิ้ว คิ้ว คิ้ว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  โอเค เหมือนจะไม่สนุกว่ะ นี่แน่ นี่แน่ นี่ไง นี่ไง นี่ นี่เพื่อน มันเสียคนข้างนอกอะไรเราตกใจอะไร
หน้าตาลื่น
แมวเหรอ
ต้องกินแล้วมั้ง
เข้าข้างเหรอ นี่ไงนี่
ต้องกินแล้วมั้งนมอ่ะ
หมายถึงแมวเหรอ
อืม
อ่ะ เหรอ
กินน้ำต้มที่โรงพยาบาลดีกว่า
ของแมวเหรอเนี่ย
ของหมา
ของหมาเหรอ มันจะของหมากิน
โอริโอนะ
มันคงจะไปคิดแคทมั้ง
เป็นสาวแล้วปากดีนะ
ไม่ใช่ คนดูอยากดูเขาไม่ได้อยากดูหรอกที่รักก็รู้อยู่เขาเบื่อจะตายดูผู้หญิงดูอะไรดูบ่อย
ก็ดูบ่อยแล้วไง
ๆไม่ใช่ไม่ใช่คือจะบอกว่าไม่ใช่หมายถึงว่าดูบ่อยหมายถึงว่า ดูผู้หญิงอะดูแล้วอะมันก็มีวันเบื่อแต่ดูเมียเรานี่สิดูเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อ ขอบคุณครับ อ่ะปรบมือรอยเฮียอะไรกันอะ